สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SARAsᴛᴏ TᴏʀᴀTᴀʀᴏ นะคะ วิ่งวิ่งวิ่งพลังงานบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย Energy นี้ก็จะเป็นพลังงานที่แบบว่าเปิดไพ่ random เลย แล้วก็หลาย ๆ ท่านเนี่ย มาดูพลังงานกันว่าเฮ้ยไพ่ไหนพลังงานไหนหรือเรื่องราวเนี้ยเป็นของใครนะคะ มาบอกมาคอมเมนต์กันหน่อยสินะคะ เพราะว่าไข่แบบวันนี้คือไข่รู้สึกว่าไข่อยากจะเปิดไพ่รู้สึกว่าอยากจะเปิดพลังงาน Oracle รู้สึกว่าจะแบบอยาก clarify ไพ่บางอย่าง เพราะฉะนั้นคือขอทุกคนมาติดตามก่อนอื่นก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของไข่กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดติดตาม subscribe ในช่องนะคะ แล้วก็คือแต่ละคลิปเนี่ยไข่ขอความนานด้วยว่าถ้าคือแบบอย่างเช่นว่าเอ้ยชอบหรือว่าคืออยากจะ support หรือว่าให้กำลังใจกันคือทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกแชร์จะเป็นกำลังใจกำลังใจให้ไข่มากๆเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากสมัครเป็นสมาชิกในช่อง YouTube สามารถสมัครได้ แล้วก็ใครที่ดูคลิปไหนแล้วชอบ กด thanks กดขอบคุณให้ไข่ได้นะคะ ใครอยากจะจองคิวดูดวงส่วนตัว หรือสั่งวอลเปเปอร์เสริมดวง ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z ได้นะคะอ่ะขอดูเลยสิขอดูพลังงาน get ready to you to do your reading นะคะ มาเตรียมความพร้อมกัน ดูพลังงานความรัก overall ตรงนี้ของคุณหน่อยสิ พลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไร พลังงานความรักเป็นอย่างไร อืม โอเค ขอดูหน่อยสิ พลังงานความรักของคุณตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรนะคะ พลังงานความรัก พลังงาน energy ความรักตอนนี้ พวกคุณรู้สึกอย่างไรตอนนี้ขอดูหน่อยสิ พลังงานของคุณรู้สึกอย่างไรตอนนี้ อืม โอเค พลังงานความรัก ความสัมพันธ์ พลังงานในอดีต พลังงานความรักในอดีตที่ผ่านมา พลังงานเป็นอย่างไรพลังงานความรักในอดีตที่ผ่านมา พลังงานเป็นอย่างไร โอเค พลังงานความรักความสัมพันธ์ พวกเขารู้สึกยังไงตอนนี้ พวกเขา คนของพวกคุณรู้สึกไงพวกคุณตอนนี้ ขอดูหน่อยสิ พลังงานความรักความสัมพันธ์นี้พวกเขารู้สึกไงพวกคุณ โอเค อืม พลังงานความสัมพันธ์แนวโน้มความสัมพันธ์ พลังงาน outcome พลังงานแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตของพลังงานความรักของพวกคุณ พลังงานจะเป็นอย่างไร ว้าว โอเค พลังงานไพ่มี energy มีสองเหรียญสองเหรียญ The Moon สี่เหรียญหกถ้วยแปดถ้วย มันมีใครที่ยัง holding on กับบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ อืม มันยังมีใครบางคนที่ตรงนี้ที่ต้องตัดสินใจหรือเลือกกับบางสิ่งบางอย่าง หรือมีพลังงานของ energy ที่บางคนตรงนี้มีบางสิ่งที่ต้องเลือกตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่าหนึ่งสิ่งอยู่ตรงนี้ มีพลังงานของ energy อ่า The Moon ขึ้นมาด้วย บางคนสามารถเกี่ยวข้องกับราศีธาตุน้ำ ราศีธาตุลม ราศีกุม อยู่ตรงนี้ได้ เด่นมากๆ ราศีธาตุธาตุลมเด่นมาก ราศีธาตุน้ำเด่นมาก ราศีกุม เด่นมากอยู่ตรงนี้ แล้วก็ใครบางคนตรงนี้ยังมีพลังงาน nostalgia ก็คือพลังงานความคิดถึง พลังงาน missing you thinking about you holding tight holding on อยู่ตรงนี้นะคะ มีพลังงานอยู่ใน energy นี้ที่นี้ขอดูพลังงานของไพ่ในวันนี้ที่ขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวใครจะใช้ไพ่ขยายขึ้นมาด้วย ไพ่มี energy มีสามเหรียญ King ดาบตรงนี้มีพลังงานของ energy ธาตุลมเด่นมากๆพวกคุณอาจจะเป็นชาวธาตุลม ราศีเมถุนตุลกุม หรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับใครที่เป็นพลังงานธาตุลมได้อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็พลังงานในวันนี้ไพ่มี energy ที่เป็นไพ่ลม ลมถ้วยที่เป็นไพ่คนอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่ใครบอกคือธาตุลมเมถุนตุลกุมกับธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเด่นมากๆ ในคลิปนี้หรือความเกี่ยวข้องหรือเป็นของคุณเอง เป็นชาร์ตธาตุหรือราศีของพวกคุณ หรือคนที่พวกคุณเกี่ยวข้องสามารถเป็นพลังงานเหล่านี้ที่ใครพูดมาได้ แล้วก็ energy ตรงนี้คือใครจะบอกว่ามันมีบางท่านตรงนี้เนี่ย คือใครบางคนตรงนี้คุณอาจจะเหมือนคล้ายๆกับว่าพลังงานหลายๆอย่างตรงนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของทั่วๆไปบางครั้งบางคนน่ะ จะมีการที่ต้องเหมือนแบบว่า work working hard หรือว่า working กับบางสิ่งบางอย่าง หรือมีอะไรบางอย่างที่ต้องเหมือนคล้ายๆกับใช้สติหรือใช้วิจารณญาณใช้ logic ใช้สัมปชัญญะกับไปในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการแบบ working together กับใคร ในเรื่องของการ make บางสิ่งบางอย่างให้มัน make it happen หรือ make things happen อยู่ตรงนี้ อืม แล้วก็อีกนัยหนึ่งคือจะบอกงี้ด้วยว่าก็คือพลังงานตรงเนี้ย อิทธิพลของความรักในแง่บางไพ่ตรงเนี้ย มันจะมีเหมือนเป็น feel บอกว่า ใครบางคนที่อาจจะต้องเหมือนแบบว่ากันหรือว่าบล็อกหรือว่ามีช่วงเวลา gap บางอย่างของความสัมพันธ์สำหรับคู่บางคู่ที่รู้สึกว่าใครบางคนที่ไม่ได้ work on ไปด้วยกันหรือ same page จริง ๆ นะคะทีพลังงานตรงนี้มี energy ของพลังงานเก้าเหรียญแล้วก็มีอัศวินดาบด้วยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเอท่านตรงนี้คุณจะมีพลังงานของโสดค่ะ อืม แต่ท่านนี้คุณจะมีพลังงานของการที่คุณเป็นคนโสด อืม คุณกำลังใช้ชีวิตกับการแบบว่าเร่งเร่งรีบๆกับการทำอะไรบางอย่างอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน หรืออีกนัยหนึ่งคือ พลังงานในช่วงใกล้ๆตรงนี้ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ใครบางคนรู้สึกว่า ความรู้สึกของบางท่าน คุณจะรู้สึกได้ว่ามันมีอะไรบางอย่างกำลังวิ่งเข้ามาหาพวกคุณในชีวิต หรือกำลังมีใครวิ่งเข้ามาในชีวิตของพวกคุณ หรือใครบางคนรอใครบางคนวิ่งเข้ามา หาพวกคุณอย่างรวดเร็ว บางคนโดยเฉพาะคนโสด ถ้าคุณรอความรักคุณอยากให้ใครวิ่งเข้ามาชาร์จคุณอย่างเร็วมากๆในตอนนี้ อืม energy มีพลังงานของไพ่แบบมีความหวังอยู่ตรงนี้ด้วย ใครจะบอกว่าอิทธิพลตรงนี้คือ ถ้าใครที่มีอย่างเช่นหนึ่ง ถ้าคุณเป็นคนที่มีประสบการณ์แย่ๆในความรัก ไม่เป็นไร ขอให้คุณหมายให้เห็นคุณค่าของตัวเองไว้ ขอให้คุณมีความหวังไว้ ถ้าใครมีความหวังที่ดี มีพลังงานบวกอยู่แล้ว ดีมากๆ ขอให้ทำต่อไป แล้วก็ใครจะบอกว่าจริงๆแล้วลึกๆตรงนี้มีใครบางคนที่เห็นเห็นพวกคุณเหมือนเป็นสิ่งบริสุทธิ์ เป็นสิ่งที่มีความหวังหรือเป็นสิ่งที่เป็นความหวังหรือเป็นพลังงานของผู้หญิงหรือผู้ชายที่เป็น material ที่เป็น wife หรือ husband material อยู่ตรงนี้ด้วยนะ อืม มีพลังงานจริงๆแล้วไพ่ในวันนี้ถือว่าไม่ได้มีไพ่ร้ายแรงอะไรหรือไพ่หนัก ใครที่เป็นเจ้าของไพ่ใบเนี้ย หรือใครที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ คือเอ้ยไพ่มันแบบไม่ได้แย่ไพ่มันไม่ได้แย่เลยค่ะนี่ energy ตรงนี้ไพ่มีพลังงานหกเหรียญไพ่มีสามไม้เท้า ใครบางคนตรงนี้ พวกเขาเหล่านั้นมีการมองหรือรออะไรบางอย่าง มีใครบางคนตรงนี้ รอโอกาส หรือรออนาคต หรือ plan อนาคต หรือมีวิสัยทัศน์กับบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการมองหรือรออะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังคว้าไม่ได้ ใครบางคนตรงนี้รอโอกาสกับการที่สามารถที่อย่างเช่นว่า มาเขาเรียกว่านะเหมือนแบบ let me let me do my things for you let me um give it back to you let me um จะใช้คำว่าเหมือนคล้ายๆเป็น feel แบบ ใครบางคนที่รู้สึกว่า ถ้าความสัมพันธ์เป็นลักษณะที่ใครบางคนที่ให้ไม่เท่ากัน รับไม่เท่ากัน ใครบางคนที่มีอีกคนเหมือน the แบกใครบางใครบางคนที่รู้สึกว่าเหมือนแบบอย่างเช่น รักที่ผ่านมาไม่มีการ put hard work มากพอหรืออะไรแบบนี้ มันจะมีพลังของคนที่รอโอกาสของการที่อยากเป็นผู้ให้ อยากเป็นผู้เขาเรียกว่า offer อยากเป็นผู้ give อะไรแบบนี้ อยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครบางคนตรงนี้พยายามเหมือนให้กับว่า อีกในหนึ่งคืออิทธิพลตรงนี้มีใครบางคนพวกเขาเหล่านั้นที่มี energy ของการที่แบบจะต้องมองอะไรบางอย่าง หรือมองอนาคตหรือ plan กับการที่เหมือนแบบว่าทำชีวิตให้เหมือน stable กับบางสิ่งบางอย่าง หรือ plan กับอนาคตบางอย่าง เพื่อให้อนาคตข้างหน้า ชีวิตข้างหน้า ความรักข้างหน้าที่เกี่ยวข้องกันตรงนี้ ให้มีอนาคตหรือพื้นฐานที่ดีอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไพ่มีพลังงานไข่ชอบมากเลยอะ energy ไพ่ของคุณตรงนี้เอาคำมีอัศวินถ้วยกับหกดาบคือมันจะมีสถานการณ์ความรักที่มีสิ่งที่ดีหรือที่มีพลังงานอนาคตที่ดี ที่มีปลายทางที่ดีแล้วใครที่จะโสด มันจะไม่โสด ใครที่รอรักเข้ามา มันจะมีเข้ามาเพราะอะไรไพ่ของคุณในวันนี้มันมีคนที่รออัศวินให้ขี่ม้ามาหาฉัน แล้วเอาคำมันเป็นอัศวินที่เข้ามาถือถ้วยมาให้ คือเอารักมาให้ เอาความโรแมนต์มาให้ เอาความอบอุ่นมาให้ พลังงานไพ่นี้หมายถึง energy แบบว่า มีใครที่จะเข้ามาแบบอย่างเช่นแบบ อยากมามีรัก อยากมาให้ความรู้สึก และไพ่แบบนี้หมายถึงคำขอโทษของใครบางคน คนเก่าๆที่อยากจะเข้ามาได้ด้วยสำหรับบางท่าน ใครบางคนที่รอโอกาสของการเข้ามาอยู่ตรงนี้ มีมีอยู่ใน energy นี้สูงนะ อืม นี่ใครขอดูไพ่พลังงานขยายตรงนี้หน่อย ขอดูพลังงานไพ่ขยายหน่อยค่ะ พลังงานความรัก ขยายไพ่ขยายไพ่พลังงาน overall ตรงนี้หน่อยสิพลังงานความรักของพวกคุณ ขยายไพ่ overall ตรงนี้หน่อยสิพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรัก พลังงานเป็นอย่างไร ขยายไพ่พลังงานความรักของพวกคุณนะคะ พลังงานขยายไพ่หน่อยสิขยายไพ่หน่อย พลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักของพวกคุณ ขยายไพ่หน่อย พลังงานเป็นอย่างไร สิ่งที่ต้องการจะให้พวกคุณรู้อะไร พลังงานขยายไพ่หน่อยค่ะ ขยายไพ่พลังงานความรักของพวกคุณหน่อยสิ พลังงานโอเค ว้าว พลังงานเอาคำขยายไพ่หน่อยค่ะ พลังงานความรักขยายไพ่หน่อย Energy ไพ่มีสามถ้วยด้วย พลังงาน celebration พลังงาน meeting พลังงาน hang out พลังงานอยากชวนออกไปกินข้าว อยากชวนออกไปเดท พลังงานอยากกลับมาเจอกัน พลังงานอยากมีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน อยากคุยกันได้ พลังงานของบางคู่ตรงนี้ มีใครบางคนที่อยากมีความเขาเรียกว่า บางครั้งไพ่สามถ้วยแล้วมาด้วยหนึ่งดาบเนี่ย มันมี the truth หรือความจริงหรือข้อความสำคัญ ถึงใครบางคนตรงนี้นะคะ หรือใครบางคนอยากมีข้อความสำคัญถึงพวกคุณ อยากมี communication ถึงพวกคุณ แล้วก็ที่สำคัญคือไพ่แบบนี้มันหมายถึงบางครั้งหนึ่งดาบหมายถึงว่าการที่มีอะไรบางอย่างเข้ามาแบบที่clear cut บางสิ่งบางอย่าง แล้วเป็นการกลับมาจากอดีตได้ด้วยสำหรับบางคน energy ตรงนี้ lovers ใครบางคนพลังงานตรงนี้ overall คือมันมีพลังงานของการที่เขาเรียกว่าคู่บางคู่ตรงนี้ มีการ working on ไปด้วยกันแบบอย่างเช่นว่า plan ชีวิตไปด้วยกัน ถ้าเป็นคู่รักปกติ มันจะมีพลังงานของการ plan รักไปด้วยกัน plan การใช้ชีวิตไปด้วยกัน plan การใช้เงินไปด้วยกัน ใช้ชีวิตอย่างมีสติไปด้วยกันให้ได้ การที่เขาเรียกว่า work อะไรบางอย่างไปด้วยกัน การที่จับมือไปด้วยกัน การที่เป็น partnership หรือเป็น partner life เอ่อ relationship partner ที่ดีไปตรงนี้ และที่สำคัญคือจะบอกว่าใครบางคนตรงนี้สำหรับคู่รักที่รู้สึกว่าพลังงานเนี่ย ใครบางคนยังไม่ได้แบบว่าที่ผ่านมาหรือรวมถึงปัจจุบัน ใครบางคนยังไม่ได้ work on อย่างเต็มที่ นี่คือสิ่งที่ใครบางคนต้องการจะหมายให้กับว่า work on ไปด้วยกันเพราะรักหรือแคร์นั่นเอง และที่สำคัญไพ่มีพลังงานตรงนี้ด้วย ดาบมาขยายดาบ มันมีอิทธิพลของคนอิทธิพลธาตุลมเด่นมากๆ อืม อิทธิพลธาตุลมเด่นมากๆเลย คือบอกตรงนะว่า คนโสดบางท่านตรงเนี้ย หรือแม้กระทั่งคนที่แบบว่า ใครใครที่อยากจะวิ่งชาร์จเข้ามาในชีวิตของพวกคุณน่ะ มันมีคนที่สนใจหรือส่องหรือเช็คหรือ spy พวกคุณนะคะ อืม มีอยู่ตรงนี้ แล้วมีพลังงานธาตุลม อิทธิพลที่เป็นรักเกี่ยวกับเมถุนกุมกุมเด่นมากๆไอ้ที่ตรงนี้ใครจะบอกว่าในช่วงที่ผ่านมา มีบางคนน่ะ มีความผิดหวังหรือเสียใจ หรือมีความหมายให้ loss มีรักที่มันมีเหตุการณ์ loss เกิดขึ้น แล้วก็จะบอกว่าบางคนตรงนี้มีเหตุการณ์ที่ใครบางคนเนี่ยทำให้อีกคนนึงแบบรู้สึกแย่ หรือว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้อีกคนนึง hurt หรือเป็น feel แบบว่ามีใครที่รู้สึกผิดกับอะไรบางอย่าง มีใครที่หมายความว่ามีเหตุการณ์แย่ๆ หรือมีเหตุการณ์ที่เป็นลักษณะแบบความสูญเสีย รักที่มันพังทลาย รักที่มันผ่านมา หรือความผิดพลาดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมา แล้วมันเลยทำให้ตรงนี้บางคนอะ รอความหวัง รอความหวังพอรู้สึกว่าใครบางคนรู้สึก บางคนตรงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับการสูญเสีย the one ที่ไม่ได้ put hard work มากพอ ไพ่มี the sun ขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นนี่คืออนาคตและมาขยายอยู่ตรงนี้ มันเป็นสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นน่ะ รออนาคตที่เป็น vision ที่เป็น bright future กับพวกคุณอยู่ค่ะ หรือรวมถึงการที่ใครบางคนตรงนี้กำลังมองหรือสร้างหรืออยากมีอนาคตหรือ build หรือสร้างอนาคตที่เป็น อนาคตแบบสดใส victory สิ่งที่เป็นความสุข ชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่มีความพร้อม ชีวิตที่มีพลังงานของ victory หรือ success หรือชัยชนะตรงนี้ ใครบางคนเนี่ยรอโอกาสของการเข้ามาชนะ ใจพวกคุณ อืม และที่สำคัญไพ่ตรงนี้มีพลังงานนี้ด้วยคือ บางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุน้ำ ลมน้ำเด่นมากๆ มีพลังงานของ energy มีนได้ด้วย กรกฎพิจิกมีน แล้วก็ที่สิ่งที่มันคือใครจะบอกว่า มันมีเรื่องบางเรื่องที่บางทีน่ะ มันมีสิ่งบางอย่างที่พวกคุณน่ะ ยังไม่รู้ มันมีบางสิ่งบางอย่างที่ใครบางคนคือบางทีว่าเขาเรียกว่าอนาคตบางอย่าง มันมีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆกับการ clarify บางอย่าง การที่มีเรื่องบางเรื่องที่ไม่ ไม่ไม่รู้ตอนนี้ หรือไม่รู้ในอดีตที่ผ่านมา มันจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคล้ายๆว่าค่อยๆคลี่คลาย หรือว่าค่อยๆไปในทางที่ดี หรือว่าค่อยๆเหมือนกระจ่างขึ้น ด้วยการ clarify หรือว่าการสื่อสารหรือว่า communication บางอย่างที่สำคัญ อืม นะคะ มีพลังงานตรงนี้ที่มีพลังงานพวกคู่รักที่เป็นลักษณะของการที่เขาเรียกว่าการฝันถึงการ การที่มีจิตที่ระลึกถึงกัน การที่มีใครบางคนส่องกัน การที่มีใครบางคนที่รู้สึกว่า อยากมีอ่า โอกาสอยู่ตรงนี้ที่อยากจะเข้ามา อยู่ตรงนี้ได้ด้วย อืม ใครจะบอกว่าบางครั้งตรงเนี้ยใครที่พยายามเอาตัวเองไปอยู่กับในเรื่องของอย่างเช่น การงานหรือการโฟกัสกันในเรื่องของการทำชีวิตใช้ชีวิตแล้วไม่สามารถที่จะรับพลังงานรักหรือใครเข้ามาได้หรือว่าเหมือนคล้ายๆกับการแบบ cut off อะไรอย่างเงี้ยคือ บางครั้งจะบอกว่าพอถึงดวงจุดหนึ่งเนี่ย คนโสดคุณก็จะหลีกหนีความรักหรือหลีกหนีใครที่จะวิ่งเข้ามาไม่ได้นะอืมขอดูพลังงานความรักของพวกคุณไพ่ต้องการอยากอยากจะบอกอะไรพวกคุณไพ่ต้องการอยากจะบอกอะไรพวกคุณรู้พลังงานความรักของคลิปนี้นะคะไพ่ต้องการอยากจะบอกอะไรพวกคุณไพ่ต้องการอยากจะบอกอะไรพวกคุณว้าว oh my god abundance ขึ้น ว้าว ใครใครที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดเนี้ย มาบอกหน่อยแล้วรวมถึงใครที่อยากมาได้พลังงานนี้มาบอกนะคะ เพราะว่าไพ่สวยเป็นอีกไพ่ชุดหนึ่งที่สวยมากๆ Abundance ค่ะ Keep positive mindset manifest exactly what you want gratitude and bliss คือนี่คือพลังงานของ energy manifesting abundance แล้วก็เป็นพลังงานที่ไพ่มี The Star มาคู่ด้วยอะ่ะ คือมันหมายความว่าการมี hope หรือมีความหวัง การมีความหวังด้วย positive energy abundance the empress the star เป็นพลังงานบวกที่จะต้องมีความหวังแบบบวกๆมากๆ ที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ ไพ่พระเจ้า พระเจ้า ไพ่มีดูนะคะ ไพ่มี the chaser กับ the runner the chaser กับ the runner คืออะไร คือพลังงานพวก energy ที่เป็นอัศวินต่างๆ เนี่ยแหละค่ะ อัศวินดาบ อัศวินถ้วย ใครบางคนที่อยากจะวิ่ง chasing ก็คือวิ่งไล่ตาม runner วิ่งตามอยู่ตรงนี้ ว้าว ว่าที่สำคัญคือจะบอกว่ามีบางคนตรงนี้ที่เป็นเจ้าของไพ่หรือเป็นเจ้าของคลิปในตรงนี้อาจจะเป็นตัวคุณหรือเป็นพวกเขาเหล่านั้นนะมีความกลัวกับในเรื่องของ issue เกี่ยวกับความสัมพันธ์ มีความกลัวกับการแบบให้กับการถูกทิ้ง การถูกปล่อยวางไว้ข้างหลัง หรือรวมถึงอาจจะเป็นตัวคุณได้ด้วย อืมนะคะมีพลังงานของ energy อ่าบางคนกลัวกับความรักที่รู้สึกผูกพันแล้วบางทีมันคล้ายๆกับว่าบางทีมีอนาคตที่แบบว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คาดไว้แล้วมีความกลัวกับอนาคตของความสัมพันธ์ที่มันดูไม่แน่นอนคือบางครั้งไม่มีพลังงานแบบนี้ได้ แต่จริงๆนี่ค่ะจะบอกนะว่า Chaser Runner ในพลังงานของ relationship ตรงนี้ขึ้นชัดมากๆ มันจะมีพลังงานของการวิ่งไล่ตาม หรือมีใครวิ่งไล่ตาม ในความสัมพันธ์ตรงนี้ จะบอกเลยว่าบางครั้งคือคนบางคนถ้ายิ่งวิ่งหนี ดวงมันจะมาเนี่ย มันก็จะมีการวิ่งไล่ตามหรือว่าวิ่งเข้ามา เพราะว่าไพ่มันมีพลังงานอัศวิน ขี่ม้า อืม ที่สำคัญไพ่มีพลังงานนี้ด้วย reminiscing keepsake perception learn from the past make memory มันมีพลังงานคือใครจะบอกเลยว่าไพ่มันชัดมากๆอ่ะ คือ มันมีพลังงานของคนที่แบบ คิดถึงอะไรบางอย่างที่เป็น memory เก่าๆค่ะ และไพ่นี้เป็นพลังงานของ memory เก่าๆด้วย ที่คิดหรือมีเรื่องเก่าๆ ที่อยู่ใน memory อยู่ในความทรงจำ learn from the past เรียนรู้กับบางสิ่งบางอย่างในอดีต และที่สำคัญคือพลังงานตรงนี้คือไพ่แบบนี้บางทีมันเป็นอิทธิพลที่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะวิ่งไล่ตามคุณ โดยเฉพาะผู้อิทธิพลของคนที่ยังอยากได้กันคืนมาอยู่ ยังอยากได้กันคืนมาเพราะรู้สึกว่าคนตรงนี้ที่หายกันไปเป็น the one และต้องมีใครที่จะต้องจะต้องเป็นนักวิ่ง จะต้องมีใครที่เป็นนักวิ่งตามอยู่ตรงนี้ นะคะ มีพลังงานนี้อยู่ตรงนี้ อืม ว้าว ถึงว่าคือทำไมรู้สึกว่าวันนี้อยากสับไพ่แบบนี้ให้จังเลย อืม ขอดูหน่อยสิไพ่ไพ่ต้องการอยากจะให้พวกคุณรู้อะไรไพ่ต้องการอยากจะบอกอะไรสำหรับเจ้าของพลังงานคลิปนี้ความรักคลิปนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณ ขอดูพลังงานอ่า energy oracle หน่อยไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณ What do you need to know? What do you need to know about love life relationship? What do you need to know? What do you need to know? Wow, oh my god ไม่เป็นไรค่ะ ดูนะคะ Broken heart journey hostility พลังงานมี the garden and the gate คือเอาง่ายๆเลยอะบางครั้งคนเราเนี่ย เราจะต้องผ่านบททดสอบของชีวิตรัก บางครั้งบางคนอาจจะต้องผ่านความสูญเสียหรือความเสียใจ บางครั้งบางคนผ่านเรื่องราว third party มาได้ด้วย บางครั้งบางคนเจออะไรบางอย่างที่รู้สึกว่า unbalance ในความสัมพันธ์ แต่ ให้ดูพลังงานมี contract พลังงานมี door to value ว้าว door to value และที่สำคัญมีหยินหยาง สิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ป่ะ คือเขาเรียกว่าไพ่ตรงเนี้ยพลังงานความรักที่เป็น energy หยินหยาง เพราะว่าไพ่ของคุณในวันนี้มาในทางที่สวยมากๆ หยินหยางคือความรักที่มัน balance หยินหยางคือเขาเรียกว่าเป็นรักที่อีกคนนึงขาว อีกคนนึงดำ อีกคนนึงร้อน อีกคนนึงเย็น อีกคนนึงทำผิด อีกคนนึงต้องทำถูก อีกคนนึงไร้เหตุผล อีกคนนึงต้องไร้เหตุผลอะไรแบบนี้ค่ะ คือใครพูดถูกหรือเปล่า อีกคนนึงมีเหตุผล อีกคนนึงไร้เหตุผลอะไรคือเป็นพลังงานแบบนี้ได้ อืม อีกคนนึงนิสัยอีกแบบหนึ่ง อีกคนนึงต้องอีกนิสัยตรงข้ามกัน อะไรแบบนี้เป็น feel แบบนี้ หรือการปรับตัวให้เข้ากันจากความแตกต่าง หรือการ balance แล้วก็ที่สำคัญคือไพ่มีพลังงานที่เป็น value อยู่ตรงนี้ที่เป็นประตูสู่ value เพราะฉะนั้นคือมันมีประตูหรือเส้นทางพลังงานของสิ่งที่ประเมินค่าได้อยู่ตรงนี้ ในชีวิตของบางท่านที่เป็นเจ้าของไพ่ชุดนี้ You want mommy open it? Yeah? Can you say open? Yeah? You mommy open it? Oh, it's all wet, oh, Baba, look. It's all wet here. Why is there a lot of water here? Oh. <laughs> Aiden, why you do that? โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ มีคนมาแย่งซีน มีคนมาให้เปิดขวดน้ำขวดน้ำ โอ้ย เปียกเลยตรงนี้ ทีนี้อ่ะโอเค พลังงานตรงนี้นะไพ่อย่างที่บอกมันจะมีประตูสู่คุณค่าที่คู่ควรอยู่ตรงนี้ค่ะ ประตูสู่คุณค่าที่คู่ควร เออ รู้รู้ชื่อคลิปนี้แล้ว และที่สำคัญไพ่ มีพลังงาน contract contract เนี่ยหมายถึงเขาเรียกว่า legal commitment อะไรที่รู้สึกว่ามันมีสัญญากันได้ อะไรที่รู้สึกว่ามันมีพลังงานของการทำให้ถูกต้องได้ อะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มีหลักฐานได้ อะไรที่รู้สึกว่ามันเป็นแบบ justice ได้อยู่ตรงนี้ เพราะไพ่ของคุณมี energy ตาชั่งในพลังงานนี้ด้วย และเป็นในตำแหน่งล่างตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นดีมากๆ อืม ใครบางคนที่ต้องรอโอกาส หรือรอจังหวะชีวิตเพื่อเข้ามา make amend เพื่อเข้ามา make balance เพื่อเข้ามา make things right หรือเพื่อเข้ามา balance thing กับพวกคุณตรงนี้ ไพ่ไพ่สวยมากใครขอมาแถมให้นิดนึงพอแบบว่า เฮ้ย อย่างนี้ก็คืออยากเปิดให้เรื่อยๆ อืม <laughs> ขอดูหน่อยสิพลังงานความรัก What do you need to know about love life, about relationship? What do, what do you need to know? ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ What do you need to know พลังงานความรักความความสัมพันธ์ relationship What do you need to know? What do you need to know พลังงานรักในอนาคต What do you need to know พลังงานรักในอนาคต What do you need to know คือจะบอกว่าอย่างนี้ พลังงานคือบางครั้งอ่ะ มันมีพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่มี attraction สูงอยู่ตรงนี้ระหว่างใครบางคน แต่ในขณะเดียวกันอย่างที่บอกคือ มันมีสถานการณ์ที่มี energy unrequited love ได้ มันมีสถานการณ์ red flag ได้ มันมีอะไรบางอย่างที่เขาเรียกว่า มันมีสิ่งที่บางที คนเราจะต้องผ่านเหตุการณ์บางอย่าง red flag ของความสัมพันธ์ คนเราจะต้องผ่านช่วงเวลาที่ไม่สามารถสานต่อในความสัมพันธ์กับใครได้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลย มันสามารถผ่านกันตรงนี้ได้ มันสามารถเกิดขึ้นได้ แต่ใครจะบอกว่าพลังงานตรงนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว มันมีอิทธิพลที่ไพ่โดยรวมในวันนี้เนี่ย เห็นชัดมาก ๆ ว่ามันจะมี outcome ที่ดี outcome ที่เป็นพลังงาน door to value เป็นพลังงานหยินหยางแล้วก็เป็นพลังงานที่มี energy ความสัมพันธ์แบบเขาเรียกว่า commitment long term relationship contract อะไรตรงนี้ก็ว่าไปนะคะ มีอยู่ตรงนี้ อืม แล้วก็จะบอกงี้ว่าถ้าใครที่มีปัญหาในเรื่องของ legal มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ ใครบางคนจะได้รับความแฟร์หรือความยุติธรรมหรือความคลี่คลายกับความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้อง relate กันในเรื่องของกฎหมายได้ด้วย ถ้าใครบางคนมีสถานการณ์อย่างเช่นอ่ะถ้าคุณอาจจะมีพลังงานอย่างเช่นว่า มีช่วงใกล้ๆการหย่า การที่ต้องเหมือนการเคลียร์กับใครบางคนที่จะต้องหย่าต้องเลิกต้องอะไร มันมีพลังงานของ energy จุด balance หรือ door to value หรือประตูสู่คุณค่าหรือประตู ประตูสู่ดวงที่ดีขึ้น ประตูสู่ดวงที่คุณค่าที่คุณคู่ควรอยู่ตรงนี้ หรือการ make thing อ่า balance และ make thing happen อยู่ตรงนี้นะคะ อืม ใครพยายามอ่านให้มันรวมหรือกว้างที่สุดเพราะว่า energy ตรงนี้คือไพ่มันออกมาแบบเขาเรียกว่าเป็น overall หรือว่าเป็นพลังงานไพ่ที่รวมออกมาแล้วมาในทางเดียวกันทั้งนั้น อืม ปิดท้ายให้ในวันนี้ไพ่ Moonology ขอดูหน่อยสิ What do you need to know ในพลังงานความรักความสัมพันธ์ What do you need to know ไพ่ต้องการอยากจะบอกอะไรกับพวกคุณ ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ relationship ต่างๆเหล่านี้ไพ่อยากจะบอกอะไรพวกคุณ ความรักความสัมพันธ์ไพ่อยากจะบอกอะไร อืม Nothing will come of this situation ไม่มีอะไรที่จะแบบว่า อ่า มาทำให้สถานการณ์มันแย่ไปได้มากกว่านี้ แล้วก็ พลังงานตรงนี้ดูนะคะ ว้าว oh my god ไพ่สวยมากเลยอะไพ่สวยมาก ไพ่ look at the bigger picture ขอให้คุณมองในภาพใหญ่ๆอะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คือไพ่ของคุณในวันนี้พลังงานเนี่ย Lover มาขยายใน energy ตรงกลาง ไพ่พลังงานมี energy ของไพ่เอาคำที่แบบมันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่แบบที่พวกคุณไม่เห็นหรือคาดเดาไม่ได้ ที่เป็นแบบเขาเรียกว่าเส้นทางเรือที่มุ่งไปแบบ slow motion แต่ไปในเส้นทางที่ดี แล้วมีไพ่ The Sun อยู่ในตำแหน่งของพวกเขาตรงนี้ที่มี energy ของการรออนาคตที่ดี หรือการสร้างอนาคตที่ดี มีคนร้องไห้แล้ว ที่สำคัญไพ่มี you and your loved ones are safe คุณกับคนที่เป็นคู่รักกันจริง ๆ หรือคู่แท้อะไม่ต้องกังวลค่ะ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คอยปกปักปกปักรักษาคุ้มครองให้พวกคุณทั้งคู่ safe ต่อกันและกัน แล้วมาเจอกันหรือลงตัวกันในเวลาที่ safe ที่สุดด้วย Luck is on your side โชคจะอยู่เข้าข้างพวกคุณเสมอ ขอให้พวกคุณมีจิตที่ดี มีการมีพลังงานบวกที่ดีไพ่ของคุณมี energy เหล่านี้ พลังงานบวก การต้องมองวิสัยทัศน์ในความรักไปในทางบวกๆ โชคจะอยู่เข้าข้างคุณ มอง bigger picture มองในภาพใหญ่ ๆ มอง energy องค์รวม อย่ามองแค่จุดนี้จุดเดียว ปัจจุบันหรืออดีตหรืออะไรก็ตามคือ มองอนาคตกว้างๆแล้วมองภาพใหญ่ ๆ แล้วมองให้มันมีมุมที่ดีมาก ๆนะคะ นี่คือพลังงานของไพ่ในวันนี้ไพ่สวยมากๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆที่ติดตาม แล้วก็ใครที่มีพลังงานลิงก์กับคลิปนี้มาบอกได้ แล้วก็ใครที่อยากมารับพลังงานบวกคลิปนี้ อยากเป็นเจ้าของคลิปนี้ มาคอมเมนต์รับพลังงานกัน ใครอยากจะดูดวงส่วนตัว หรือสั่งวอลเปเปอร์ทำมาที่ร้านของไข่เคใช่เดี๋ยวใส่วันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ